โอเคแล้วครับเปิดได้
ได้นั่นคุยกับกรรมการนะ ได้ กรรมการ
เอาละครับ
หนึ่งดี
เบอร์ ปาร์ตี้เบอร์1พรรคเพื่อไทย
ไอ้เจ้าขอท้วงเจ้าตะกี้ไม่ประสงค์ลงคะแนนยังบ่ใส่ ขีดแล้วยัง ขีดแล้วยังเจ้าตะกี้ ขีดแล้วยังเจ้าตะกี้บหันขีดนะเจ้า
มีอยู่ในนี้เจ้าต้องตอบอยู่ในซ่า
เราเปิ้นยังประกาศในเนี่ยเจ้า
ปาร์ตี้
กาด้วยก่ะ
เบอร์10ดี
อาดีเบอร์10ประชาธิปัตย์
เบอร์10
อาดีเบอร์16อาดีเบอร์1อาดีเบอร์1
1ดี1ดี
อาดี10เบอร์10
16ดี
อาดีเบอร์1
1ดี
เบอร์1
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
อาดี1อาดี5
1ดี
อาดี
1ดี1ดี
ดี1
1ดี16ดี
1ดี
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 16ดี 1ดี 16ดี
16ดี
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
1ดี 1ดี 1ดี
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
16ดี
16ดี 16ดี 1ดี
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 บัตรเสีย
16ดี
บัตรเสีย 1ดี 1ดี
1ดี
16ดี
1ดี
16ดี 16ดี
1ดี
16ดี 1ดี 1ดี
16ดี
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
1ดี
16ดี
1ดี
16ดี
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
12ดี บัตรเสีย12เสีย
16ดี
ตะกี้ปีบัได้กานั่นน่ะไม่ประสงค์ลงคะแนนตะกี้มันได้กา
1ดี 1ดี
จัดการอะไรจัดการอะไรเนี่ย 1ดี
16ดี
1ดี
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 ไม่ประสงค์ลงคะแนน
1ดี
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
1ดี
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 16ดี 16ดี
1ดี
1ดี
12ดี
1ดี